เมื่อแชมป์คิกบ็อกซิ่งชาวญี่ปุ่นครับ เห็นเพื่อนร่วมชาตินี่แพ้ศอกของวัลลภไปหลายคนครับ วันนี้นะนี่ครับอยากมาจะลิ้มลองรสชาติของศอกของวัลลภด้วยตัวเองครับแหมงานนี้มันก็สนุกสิครับนะครับ เป็นการเจอกันระหว่างเขาคนนี้ครับมาซาฮิโร่ยามาโมโตะครับโอ้โหครับแหมคนนี้ดีกรีดีเหลือเกินครับเป็นแชมป์คิกบ็อกซิ่ง All Japan Kickboxing Federation นะครับแชมป์อู้แชมป์คิกบ็อกซิ่งนะฮะแหมยักหงายลงไปซะก่อนนะครับแหมยังพูดประวัติไม่ทันเสร็จเลยนะครับเป็นแชมป์ It's Showtime แชมป์ Krush ด้วยนะครับมาเจอกับวัลลภนะครับแหมแชมป์ เอ็ม วัน มวยไทยครับวัลลภของเราครับแล้วก็เป็นแชมป์ ดับเบิลยู พี เอ็ม เอฟ โอ้แหมยักหงายอีกแล้วครับจังหวะนี้ครับโอ้โหมาครับระวังครับมวยไทยเราไม่ได้มีดีแค่ศอกนะครับนี่เป็นการชกในแบบพิเศษครับก็คือกติกาคิกบ็อกซิ่งแต่อนุญาตให้วัลลภใช้ศอกได้นะครับโอ้โหครับเป็นไงครับกติกาพิเศษนะครับเพื่ออยากจะลองรสชาตินะฮะศอกของวัลลภว่าจะเป็นยังไงครับมาดูครับว่ามันโดนจังหวะไหนอะไรยังไงครับจังหวะนี้ครับวัลลภเรานี่โอ้โหนี่กางเกงสีสันดีเหลือเกินครับแบบสีเปลวเพลิงบอกความร้อนแรงครับนวมสีน้ำเงินครับโอ้ถีบมาครับถีบสวยครับจังหวะนี้ครับของทางด้านแม่นักชกชาวญี่ปุ่นครับมาซาฮิโร่ยามาโมโตะครับในกางเกงสีขาวนมสีแดงครับหนึ่งสองครับหนึ่งสองคืนครับวัลลภโอ้หัวแข้งขวาขึ้นจะบันเซียนครับวัลลภครับจังหวะนี้เตะตัดล่างครับมาซาฮิโร่วัลลภขวาไปครับตามด้วยซ้ายครับมีบนมีล่างครับอืมนี่ครับเรียกว่าลูกไม้ครบเครื่องครับจังหวะนี้ครับเดินเข้ามาอุ้ยศอกขวาครับวัลลภครับเอาละครับแหมรสชาติของศอกกำลังจะมาครับกำลังจะร้อยครับผมก็ร้อยจังหวะนี้ครับแหมร้อยแรงแกงไตปลาครับอือหือมาครับจังหวะนี้เอาซ้ายตัดล่างครับถีบขวานำไปก่อนครับทางด้านของมาซาฮิโร่ครับเข้ามาครับระวังครับอย่าเล้าๆครับนี่ครับมาซ้ายตัวนี้แข้งซ้ายเจอหมัดคืนเหมือนกันครับมาซาฮิโร่มาซาฮิโร่เข้าไปครับแข้งซ้ายครับมาซาฮิโร่อือจะกระโดดเข่าลอยแต่โดนถีบสกัดจังหวะไว้ครับระวังครับจังหวะนี้หาช่วงหาจังหวะในการเข้าทำครับเตะพับนอกไปก่อนครับพับในครับขวามาครับมาซาฮิโร่หนึ่งสองครับมาซาฮิโร่หนึ่งสองโอ้จะหนึ่งสองสามสี่ครับโอ้มาซาฮิโร่คนนี้หมัดดีครับแม่ดีกรีแชมป์คิกบ็อกซิ่งไม่ได้มาง่ายๆครับมาซาฮิโร่ผู้นี้ครับถีบขวาหน้าครับวัลลภต้องระวังครับวัลลภอย่าเล้าๆครับอย่าประมาทครับจังหวะนี้ครับถีบขวาหน้าครับเหมือนกันครับวัลลภครับมาครับวัลลภอยู่ที่กลางเวทีครับธนาคารมาซาฮิโร่นี่ใช้ลักษณะของการเดินวนครับ footwork วนไปก่อนครับเย็บขวาครับมาซาฮิโร่เจอเตะตัดล่างครับยิงมาซ้ายไปเจอมาซ้ายคืนครับโอ้โหหมัดดีเหลือเกินครับระวังครับอย่าเล้าๆครับขวาลำตัวครับทางด้านของมาซาฮิโร่มาครับอื มาว่าระหว่างรสชาติของวาซาบิกับรสชาติของแกงไตปลาอุ้ยอะไรจะดีกว่ากันครับจังหวะนี้ครับหนึ่งสองครับแต่วัลลภเป็นชาวขอนแก่นนะฮะขออภัยครับโอ้มีควงหมัดโชว์ครับแหมนี่คิดว่าตัวเองได้เปรียบนะฮะคิดว่าเชิงตัวเองได้เปรียบนะครับมีควงหมัดโชว์ครับทางด้านของมาซาฮิโร่ วัลลภต้องเข้าอย่างรัดกุมกว่าเดิมครับ พอเหมือนกับเราเขาจับทางหมัดของเราออกครับเตะตาล่างครับเตะตาล่างคืนเหมือนกันครับ หมดยกที่หนึ่งไปก่อนครับจังหวะนี้ครับ แหมมาถึงก็ได้ลุ้นเลยครับ โอ้โหนี่ครับเสื้อพี่เลี้ยงนี่เสื้อแฟร์เท็กเสื้อโอ้ยหน้าท้องของแหม เขาเรียกไงริงริงเกิลเหรอฮะอืม มาครับ ชื่นตาชื่นใจครับผ่านไปครับมาต่อกันยกที่สองจังหวะนี้ครับ เดินเข้าหาครับแหมดูท่าทางมีความมั่นใจครับมาซาฮิโร่ผู้นี้ครับเจอแข้งขวาสูงครับจากวัลลภครับถีบขวาหน้ามาก่อนครับมาซาฮิโร่มาซาฮิโร่เปิดเกมเร็วครับเร่งเครื่องครับนี่ขวาครับแล้วตามด้วยซ้ายครับอู้เจอหมัดขวาครับยังไงดีครับมาซาฮิโร่ยังได้อยู่ครับ แหมเหมือนมาเหมือนทางด้านของวัลลภนี่ยังไม่ออกศอกครับ พอดูว่าคู่ต่อสู้นี้น่าจะป้องกันตัวมาดีครับ ระวังครับ เหตุการณ์ครั้งนี้ครับอ๋อลืมบอกไปเลยฮะเกิดเมื่อปีสองพันแปดก็ปีสองพันห้าร้อยนะฮะห้าสิบสองครับ จังหวะนี้ครับ แม่ครับในวันที่ยี่สิบสองครับผม มาครับอืมหมัดหนึ่งสองครับ โอ้โหแขวงเข่าขวาครับระวังครับล็อกคอครับล็อกคอตีเข่าได้ครับเข่าซ้ายครับแล้วเทลงไปครับ แม่ครับวันที่ยี่สิบสองเดือนมิถุนายนนะครับ เอาละครับจังหวะนี้ครับอย่าลาแล้วครับปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดครับขออภัยครับ นับปีผิดครับไม่เป็นไรครับภาคสดครับภาคสดคิดสดครับไม่ได้เตรียมสคริปต์ครับ จังหวะนี้เดินเข้าหาครับอืแข้งแรกบัตรครับ ไปครับ เหยียบขวามาก่อนอ่ะซ้ายไม่ถึงครับอุ้ยศอกซ้ายครับจับตีเข่าใส่หัวครับเอาระวังครับจังหวะนู้นก็มาไซโรเวียงมันเหมือนกันครับเอาครับวัลลภเริ่มใช้ ลูกไม้มวยไทยครับจังหวะนี้ครับเดินเข้าหาครับอืแข้งซ้ายบันเซียนโอ้ เป็นไงครับโอ้โหควิดตุงครับ ลงไปหน้าขมำพื้นครับ มองเท่งไหมครับยังไม่มองครับ ยังไม่ตั้งคุ้มครับจังหวะนี้โดนนับไปก่อนครับอุ้ยเมื่อกี้ตัวลอยเลยครับ โอ้ดักซ้ายสวยโอ้ทีบาทาลูกพัดครับโอ้กรรมการต้องมาห้ามไว้ก่อนครับ โอ้ยันหน้าครับยักหงายครับเจออีกนับที่สองครับเอาแล้วครับ แม่ชิงแชมป์คิกบ็อกซิ่งผู้นี้สถานการณ์ไม่สู้ดีครับเพรียงเสียแล้วครับเพรียงเสียแล้วเพรียงเสียแล้วแปลว่าเสียท่าครับอือหือจังหวะนี้ครับแหมคลอแคร่ครับมีเริ่มมีความคลอแคร่คลอแคร่คือร่อแร่ครับโอ้ยิงมาซ้ายมาครับมาไซฮิโร่ระวังครับอย่าเหลาๆครับจังหวะนี้ครับมาหมัดแรกหมัดอุ้ยโดนหมัดครับแข้งซ้ายไปครับวัลลภครับเดี๋ยวระวังฮะระวัง หมาครับเดินเข้าหาโอ้จังหวะนี้ครับเข่าขวาไปครับวัลลภครับศอกซ้ายผางเข้าไปเรียบร้อยครับโอ้ยกรรมการยุติการชกไปเลยครับนี่ครับเก็บศอกไว้ใช้กับคนที่ใช่ครับโอ้โห ศอกนี้ถึงใจเธอครับ ร้อยครับร้อยครับแหมดูครับมาดูภาพช้าเพื่อความสะใจครับนี่ครับโอ้ยดักแข้งซ้ายบันเสียนครับอุ้ยตัวลอยครับ ลงไปขมำเลยครับ ดูอีกครั้งครับ จังหวะนี้ครับเดินเข้าหาครับ แล้วศอกซ้ายผางเข้าไปครับอืมยังหงายลงไปแลหวันแบบดิจิตอลครับ เรียบร้อยครับ โอ้โหนี่ครับ แชมป์คิกบ็อกซิ่งครับได้ริมรสชาติศอกของมวยไทยครับจังหวะนี้ครับ และนี่คือวัลลภ วีระศักดิ์เล็กครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ